กกนะฮะขอนินทานะฮะบอกขอว่าขอขอกอด่าเองนะฮะเออกอก็ด่าเองนะฮะแบบนี้ก็ทั้งที่จริงอาจจะไม่มีอะไรกันเลย คำถัดมานะครับคำว่ายุให้รำตำให้รั่วนะครับคำนี้หมายความว่ายุให้แตกแยกกันนะยุให้ผิดใจกันก็คือมีคนสมมติเป็นคนกลางแล้วเป็นคนยุนะฮะยุนายก กับนายขอนะฮะบอกนายกว่ากกนะฮะขอนินทานะฮะบอกขอว่าขอขอกอด่าเองนะฮะเออกอก็ด่าเองนะฮะแบบนี้ก็ทั้งที่จริงอาจจะไม่มีอะไรกันเลยนะหรือบางทีเป็นฤาษีแปลงสารอ่ามีคำใหม่ฤาษีแปลงสารคือคนที่รับข้อมูลมา อย่างหนึ่งถ่ายทอดต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นฤาษีแปลงสารก็ถ้ามันมันแปลงแล้วผิดเนี่ยนะทำให้คนเขาขัดใจกันเนี่ยอันนี้ก็จะเข้าเข้าลักษณะของการยุให้รำตำให้รั่วนะครับอันนี้เป็นสำนวนที่พบได้บ่อยในข้อสอบนะครับอ่าก็ไปจำแล้วก็ดู บริบท ที่จะเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ